เติมแข็งเสร็จเดี๋ยวนี้เราไปลุยกันที่ห้วยเขย่ง ก็เป็นไร่ปิยนันท์นะครับของพี่สมเดชก็คุยกับเขามา หลายรอบแล้วตั้งแต่ปีใหม่แต่วันนี้เพิ่งเป็นวันหยุด แล้วก็มีโอกาสได้มาส่วนไร่พี่เขาจะดิบสวยลุยขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามชมเลยครับผม
มีแค่ลมกับไฟและดวงใจที่ไม่หวั่นไหว
อ๋อเหมือนปลากระสูบปะเนี่ย
ปล่อยชีวิตไปกับเส้นทางไกล
เออเนี่ยปลาสูบปลาสร้อยอย่างเงี้ย
ตะกุยแคมป์ตะกุยฝันฝ่าไปในป่าลึกยังพื้นดินใต้แสงจันทร์ไม่มีใครจะหยุดเราได้แค่นี้มีแค่เราผูกใจไว้กับสายลมไหล ไม่สนทางไหนขอแค่ใจไม่กลัว นั่งล้อมกองไฟแล้วตำนานเก่าเคล้าเสียงเพลง
สำหรับน้องดาวเรืองคันนี้นะครับบุกน้ำลุยโคลนมาแล้วกว่า 200,000 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วและผมขอแนะนำนี่เลยครับ น้ำมันเครื่องและไส้กรองน้ำมันเครื่องจากไอชินแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ OEM ชั้นนำของโลก น้ำมันเครื่องที่ผมเลือกเป็นรุ่นสังเคราะห์แท้เกรดพรีเมียม ได้รับรองมาตรฐานน้ำมันเครื่อง API SP ตัวล่าสุดมั่นใจได้ครับ และเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งต้องเปลี่ยนคู่กับไส้กรองน้ำมันเครื่องไอชินทุกครั้งครับ เพราะไส้กรองจะไปช่วยกรองสิ่งสกปรกต่างๆเช่นคราบเขม่าตะกอนและเศษโลหะต่างๆที่ตกค้างอยู่ในน้ำมันเครื่อง ซึ่งสิ่งสกปรกเหล่านั้นเนี่ยถ้าไปอุดตันอาจจะทำให้รถเสียหรือดับกลางทางได้เลยแต่ไส้กรองของไอชินมี safety valve ต่อให้อุดตันก็ยังคุมการไหลเวียนของน้ำมันเครื่องได้แบบคงที่ให้รถไปต่อได้แบบสบายใจหายห่วงครับ อันนี้มาทองผาภูมิ ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วแต่ก็ต้องมาโดน ข้าวหมูแดงตรงหัวตลาด
มากี่ทีก็กินข้าวหมูแดง
เดิม ข้าวหมูแดงโบราณ
เพราะว่าของเขาอร่อย
จริงดูช้ำๆเลยแต่วันนี้ต้นหอมเขาหมดเขาบอก
กินแล้วนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทองผาภูมิแล้วนะครับก็ เหลือระยะอีก30กิโลนะครับจากตลาดทองผาภูมิไปที่ไร่ปิยนันท์นะครับ ก็ยังไม่เปิดแบบเป็นทางการเท่าไหร่นะครับใครมา จะมาแคมป์มาเที่ยวก็พี่สมเด็จก็ยังให้ มาแคมป์ฟรีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้ว ก็รวมแวะปั๊ม กินข้าวกินกาแฟครับ ออกบ้านมา7 โมง บ้านผมอยู่ปทุมธัญญานะครับ ตอนนี้บ่าย 2ไม่ถึงเลย ไกลจังวะ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว ดูตาม GPS มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตรง สำนักปฏิบัติธรรม ชัยสิริภูมิ ฝายทดน้ำห้วยเขย่ง แล้วเราก็จะผ่าน หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิที่ทพ.3 โป่งพุร้อน แล้วขวามือคืออะไร J Camp ลานกลางเต็นท์ แหมน่าเลี้ยวไปดูจริง น่าจะลงแบบแนวดิบๆเลยเนี่ย โปรดระวังช้างป่า มีช้างป่าด้วยวะ โอ้โห feel ป่าจริงทุกคน นี่เขามาแบบ ทึบมากเลยนะ กล้องอะจับสว่างนะแต่ผมขับอยู่เนี่ยคือออกแนวแบบ ทึบทึบ ทึบ ทึบแบบเหมือนจะมืดเลย <laughs> โอ้เข้ามาลึกอยู่ด้วย
มาถูกทางไหมเนี่ยทำไมมันลุยป่าจังเลย
ถูกสิ ก็พี่สมเด็จเขาปักหมุดมาให้นะ แต่ทางมันก็ลุยจะ จนไม่น่าเชื่อว่ามันมีคนมาอยู่จริงๆเหรอ แล้วเมื่อกี้ขับมาเจอป้ายแบบระวังช้างป่าด้วย ใกล้ถึงแล้วอีก1 กิโล โอ้โห โคตรสวยเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงทางข้ามลำห้วยแรกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะครับที่เห็นทางอยู่ ก็ตอนนี้ก็ลงมาดูระดับน้ำก่อน ว่าน้ำลึกไหม โอ้สบายสบาย เลยกระตุ่มมาหน่อยนึง แต่ประเด็นนะฝนจะตก เมื่อขี่มารู้ลื่นไหม ธรรมดา
ธรรมดา
<laughs> เป็นไง
ง่ายอยู่ไม่นะน้ำไม่ลึกมาก
เหยียบธรรมดา
ใช่
ไปลุยต่อ นี่นะครับจากแมปก็เหลืออีก 1.3 กิโล เส้นทางก็ สบายๆ โอ้โหจุดตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าแคมปิ้งได้ป่ะนะครับเป็นจุดแบบ น้ำอยู่ริม หน้าผานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยดูตื้นไอ้ตรงเขียวๆเนี่ยดูแล้ว เหมือนจะมิดหัว ตอนนี้เราก็ มาถึงตรง ทางข้ามลำธารตรงคลองที่2แล้วนะครับก่อนที่จะไปถึงไร่ เดินไปสำรวจก่อน ลำธารดีเนี่ย เพราะว่า ทางตรงข้ามอ่ะทางตรงข้ามลำธารอ่ะ เป็นแบบ มันเป็นผมจะอธิบายไงวะ มันเป็นหินแบบหินกรวดใหญ่นะแต่แน่นนะแน่นมากเลยนะไม่ได้เป็นโลม ตอนนี้เราก็เดินมาสำรวจก่อน เพราะรถพ่อตาขับสองไงลองเช็ค ว่ามีหลุมมีลึกมีหินใหญ่ไหม
ตะกุยแคมตะกุยฝันฝ่าไปในป่าลึกยังพื้นดินใต้แสงจันทร์ไม่มีใครจะหยุดเราได้แค่นี้มีแค่เราผูกใจไว้กับสายลมไหล ไม่สนทางไหนขอแค่ใจไม่กลัว
ค่อยๆไปค่อยๆไปเบาๆ
นั่งล้อมกองไฟแล้วตำนานเต่าเผาเสียงเพลงใต้แสงดาวดาวในฝันไม่มีวันไหนวันเมงไม่สูงเป็นมองฟังเสียงน้ำตกไหลรินตื่นมาพบวันใหม่กับชีวิตที่แสนอิสระ
อันนี้รถ ขับสองนะครับวันนี้ขับสอง หาปลาอะไรหาตัวอะไรครับ
ปลาสร้อย
หาปลาอะไรปลาช่อน
ปลาสร้อยปลาสร้อย
เป็นยังไงครับปลาเนี่ย อ๋อเหมือนปลากระสูบปะเนี่ย
เออเนี่ยปลาสูบปลาสร้อยอย่างงี้
อ๋อเขาเรียกปลาสร้อยเหรอ
นี่ปลาสร้อย
เมื่อกี้ปลาสูบ
ปลาสร้อย
เมื่อกี้ปลาสูบใช่ปลาสูบก็มีเหรอ
นี่ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยนะ อะไรไอ้ตรงอย่างลึกๆตรงนู้นนะ
ลึกๆเดี๋ยวก็ฝนตกก็เยอะมันก็ขึ้นมาเรื่อยปลาขึ้นมาอยู่เรื่อย
อ๋อมันขึ้นมาจากลึกๆพอฝนมาตกมันวุบขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ขึ้นมาจากเขื่อน อันนี้นะไม่แตกห้วยแล้วน้ำแตกเยอะนี่ตรงนี้ท่วมหมดนี้โอ้โหปลาขึ้นเยอะเลย
โอ้ งั้นหนูได้ปลาไหม รวมอยู่ในกระสอบก็เหรอ โอ้แจ๋วว่าอยากดำยิงบ้างวะ ยังไงบ้างพ่อเนี้ย ฮะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ไม่ค่อย
แล้วเราเลี้ยงคันเร่งมาเรื่อยๆเพราะเราเหยียบแรงมากมันจะขุด
ใช่ใช่
ข้ามคลอง ยาวมาแล้วนะครับ เหลืออีก800 เมตรนะครับจะถึงบ้านพี่สมเด็จนะครับ ลึกลึก เป็นไง ไม่น่ากลัวหรอก มันสนุกกันเด้
ก็ไม่ได้ขับยากมากน้ำมันไม่สูง
กลับรถ ออกนะครับ เหมือนจะหลง แต่ ทำให้ผม รู้เส้นทางใหม่ ถ้าเกิดผมตรงเข้าไปที่นี่ผมรู้แล้วเส้นทางที่ไปเที่ยว ห้วยเขย่งที่เราเคยเห็นในคลิปคนไปจอดรถ กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วผมจำได้เลยจำได้ทันที ถึงแล้วนะครับ ข้ามน้ำมาเจอเลยนี่เอง งามไส้เลยครับเลยไป เดี๋ยวลงไปสำรวจก่อนแล้วก็ตอนนี้ แหมฝนมาตกซะอีกนะ จะดูว่าขับรถลงตรงไหนได้ ลำธารสวยนะจริงๆแล้วฝนไม่น่าตกเลย ถ้าฝนไม่ตกอากาศร้อนๆนี่ แช่นี่คือสดชื่นเลย พอฝนมันตกปุ๊บมันกลายเป็นแบบมันเฉอะแฉะ ไปหมดเลยนะครับ มันพาแบบ กางเต็นท์เสร็จก็ไม่อยากเล่นน้ำอ่ะมันเป็นแบบตรงนั้นอะ
A few moments later.
ขับรถไปเที่ยวห้วยเขย่งนะครับ ฆ่าเวลา โอ้โห หมอกขึ้นเขาอย่างสวยเลยนะ ทางอย่างเละเลยนะ ไม่ลงไปถ่ายฝนตก โอ้โหทางลึกโอ้วันนี้ลองจิ้ม
ลองดูใช้ความรู้สึก
ใช่ ถ้ามันลึกมันก็จะรู้สึกจม
อ๋อได้แล้วหิน
โอ้แข็งโป๊ก
น้ำขังเฉยๆนะ
นึกน้ำก็จะทิ่มไปแล้วเราก็จะถอยทัน อ๋อน้ำไม่ลึก ตกใจเลย
เฮ้ยสไลเดอร์
ว่าจะไม่ออฟโรดแล้วนะเนี่ย
<laughs>
โอ้นึกว่าจะไม่มีทาง โอ้ย
เป็นไงพ่อ
โอ้
สไลเดอร์
เอบอกเอต้องเจออย่างนี้หน่อย
ตอนนี้พ่อก็เริ่มบ่นเลยนะครับ ไม่เคยพาไปเที่ยวที่สบาย <laughs> พามาแต่ลุยป่าทางลื่นฝนตกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันไป
โอ้ยมันไปทางไหนวะเนี่ย
นี่ไงตรงขึ้นไป
เหมือนไม่มีทาง
มีทางว่ะ
มี เราเช็คก่อน
นี่ไงตรงไปเลยอ่ะ
โอ้โคตรเจ๋งเลยวะ
อ๋อ
หนูแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ
หมายถึงว่าไม่หมายถึงมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย
เออ
ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวผมเช็คก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องไปไกลแล้ว
เรากลับรถนะครับ
แต่รู้แล้วตรงนี้ที่น่าเรียนตรงไหน
ตรงไหน
ตรงลำธารที่เรา
แรก
ลำธารแรก
ที่มันห้องกว้างนะ
นั่นแหละที่เขาจับปลากันนี่
ลำธารแรกกัน น่าเล่นสุดแล้วที่เขาจับปลา
อืม
นี่ก็เข้ามา สำรวจเส้นทาง ห้วยเขย่ง
เขย่งจริง
เขย่งจริงแต่ทางไปอีกไปตรงนั้นแหละแต่ผมขี้เกียจไปแล้วฝนหยุดแล้วไปตั้งแคมป์ดีกว่า แล้วก็ตอนนี้มันจะ4 โมงแล้วด้วย
ใช่
ดูอีกหนึ่งลำธาร
2,000 years later.
เข้าไปต้องลึกนะครับสรุปแล้วลำธารแรก ที่เราข้ามมานั้น สวยสุดเลยนะครับลำธาร ข้างในก็ไม่เท่าไหร่นะครับลำธารเล็กๆตรงนี้ก็สวยนะครับ เป็นลำธารยาว นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะกางรูปแบบนี้ วันนี้ไม่ไหว ริมน้ำเพราะว่า มันเฉอะแฉะนะครับแล้วก็ จากการสำรวจและประเมินแล้วแมลงเยอะแมลงไอ้พวก แมลงริมน้ำอะแมลงที่มันกัดๆอะแล้วฝนมันตกอย่างเงี้ย แมลงจะเยอะ เรื่องเลยคือเมียผมก็แพ้แมลงนะครับก็เลยตัดสินใจ เรามาอยู่กันบนปูนตรงนี้ดีกว่าใกล้ห้องน้ำ แล้วก็ตอน จะเที่ยวเล่นน้ำนะครับก็เดินไปตรงนู้นนะครับเห็นว่าเห็นท้ายรถไหม นิดเดียว โอเคเดี๋ยวกางเต็นท์กันดีกว่า วันนี้เราก็ กำลังจะกินชาบูแล้วก็ซื้อข้าวกล่องสำเร็จมานะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่ง ยากทำของยากๆนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะคาดเดาไว้แล้วว่า จะประกอบอาหารยาก เพราะเหนื่อย แล้วก็ กลัวฝนเรื่องฝนเรื่องอะไรนี่แหละ ก็คาดคะเนถูก ก็โอเคก็จะรีบกินนะครับ รีบกินอาบน้ำขึ้นนอนแล้วก็ เมียไม่สบายด้วยก็จะนอนไว ไข้แตกเหรอ
เหมือนจะเป็น
เหมือนจะเป็นใช่ไหมไม่ว่าเป็นแล้วล่ะ เรากินแล้วกินยาขึ้นนอนดักเลย ไม่เป็นไร จบ <laughs> จบไวใช่ อันนี้ พี่
สมเด็จ
สมเดชนะครับ
ครับ
ขายเผื่อใครอยากมาเที่ยว
ใครอยากมาเที่ยวพักฟรีกางเต็นท์ฟรีนะฮะ ที่นี่ห้องน้ำสะอาดนะ แล้วก็
ได้สะอาดสะอาดเพราะว่าเราดูแล้ว
ริมห้วยเนี่ยลองไปกางเต็นท์ดูว่ามันก็จะ
คือ
ได้บรรยากาศ
เรื่อง ของเรื่องวันนี้ที่ผมมานอนข้างบนอ่ะเพราะว่าวันนี้
นะ
ฝนมันตกหนักไป
เออ
มาตอนกลางวัน
ตกแรงไหม
ตกแรงครับ
นะโอ้ดีนะ
ตกแรงเลยผมก็เลย
คืนนี้หนาวโอ้โหขนลุกเลย
เลือกไม่ลงลำธารจะอยู่ตรงนู้น
เออมันจะต้องลงไปข้างล่าง
ใช่ข้างล่างอ่ะก็จะลดลงได้แต่วันนี้พอตกแรงเสร็จปุ๊บผมก็จะเป็นห่วงเรื่อง
ใช่
แมลงที่มันจะออกป่าอะไรพวกเนี้ย โอ้ตัวเล็ก ลูกพ่อไปแล้ว กินน้ำเหรอลูกฮะ กินน้ำเหรอ โอ้โหนี่ตัวจิ๋วเดียวเองเนี่ย
โอ้ โอ้
หัวกำเนี่ยมือ
นิดเดียวเลยอืม
กำหัวมิดเลย
ใช่
บรรยากาศแคมป์ไร่ ปิยนันท์นะครับไร่ของพี่สมเด็จนะครับ ก็สถานที่นี้ก็ อยู่ที่ห้วยเขย่งนะครับ ขับรถเข้าไปเที่ยวลำห้วยข้างในได้นะครับก็เป็นเส้นทาง 4x4 ก็ เป็น 4x4 ระดับหนึ่งนะครับเพราะวันนี้ฝนตกด้วยโหลื่นตุปัดตุเป๋เลย ดาวเรืองก็ได้แผลมา <laughs> ได้แผล อันนี้ได้แผลจากความโง่ตัวเองครับ <laughs> จะถอยกลับรถแล้วไม่ดูนะครับถอยหักไปโดนหิน โหโคตรเซ็งเลย ก็ขับไปเที่ยวลำห้วยเขย่งแล้วก็อาจจะขับ ออกมาแคมป์ที่นี่ก็ได้นะครับมีห้องน้ำบริการห้องน้ำอย่างดี นี่นะครับห้องน้ำ สะอาดสะอ้านมากนะครับ มี2ห้อง เราก็ขับไปเที่ยวแล้วก็ออกขับย้อนออกมาแคมป์ได้ ครับสำหรับที่แคมป์ในวันนี้นะครับก็คือไร่ปิยนันท์นะครับ ทองผาภูมิห้วยเขย่ง ก็ของพี่สมเด็จนะครับใครมากางช่วงนี้ กางฟรีนะครับ ไม่มีค่าบริการก็ เดี๋ยวผมขึ้นหน้า Facebook ไว้ให้ก็ติดต่อมากับพี่ก็ได้เลยก็จะเหมาะกับ สายลุยสาย adventure นะครับเขาก็สถานที่มันไม่มีไฟฟ้า ก็จะเป็นที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สัญญาณมือถือก็ จะมีของ AIS ส่งไลน์บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วส่วนแต่สัญญาณโทรมีแน่นอนถ้าโทรหากันอ่ะโทรติดแน่นอน แต่สัญญาณเน็ตอ่ะมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ส่วนความตั้งใจทีแรกอะผมจะไปตั้งกลางแคมป์อยู่ตรงริมน้ำข้างล่างนะ แต่ตอนที่มาถึงโอ้โหฝนตกหนักจนทางมันเละไปหมดอ่ะ ก็อารมณ์มันก็ไม่ได้นะครับถ้าเกิด คือปกติทางเละหรืออะไรเงี้ยเราก็ลุยอยู่แล้วแต่มันเป็นอารมณ์ที่ว่า เรากางเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันตกเละเนี่ยพอได้แต่นี่พอมันเละแล้วเดินไปแล้วมันไม่ไหวครับพอเราเดินกลางเนี่ยเดินไปเดินมาเงี้ยสมมติกลางตรงนู้นนะ มันโหมันก็จะเละเป็นขี้โคลนเลยมันก็ จะดูเละเกินไปแต่พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะลงไปถ่ายตรงลำธารให้ดูตรงจุด ที่ว่าจะกางเต็นท์ได้นะครับแล้วก็จุดลำธารอยู่ใกล้กันนิดเดียวโอเคครับเดี๋ยวก็คืนนี้ขอตัว ไปนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายให้ดูนะครับ ทุลักทุเลหน่อยวันนี้เพราะว่าฝน เละหมดเลย
2,000 years later.
สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้พามาเดินชม ลานตรงจุดที่เป็นที่กางเต็นท์นะครับ ก็ลานจะสวย เรียบนะครับ เป็นลานหญ้าแล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ เนี่ยคือเมื่อวานเนี้ยตั้งใจนะครับ ว่าจะขับรถลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมาแคมป์ตรงนี้นะครับ จะเป็นริมลำธารนะครับ ใครที่ชอบแบบบรรยากาศ สาย ดิบๆลุยๆหน่อยเนี่ยนอนเปก่อไฟเขาได้หมดเลยนะแต่ต้องดับไปเขาด้วยนะ โคตรเจ๋งอ่ะบอกเลยถ้าใครชอบ น้ำเย็นอยู่เหมือนกันนะ ยังสดชื่นอยู่ เราก็กลับกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป ที่แคมป์ที่ต่อไปนะครับ โอ้ บาย
ตะกุยแคมป์ตะกุยฝันฝ่าไปในป่าลึกยังพื้นดินใต้แสงจันทร์ไม่มีใครจะหยุดเราได้แค่นี้มีแค่เราผูกใจไว้กับสายลมไหล ไม่สนทางไหนขอแค่ใจไม่กลัว